สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อครับสวัสดี เอฟ ซี ทางลาวและทางไทยเด้อครับ และก็ทางต่างประเทศเด้อครับมื้อนี้บ่าวไก่สิพามาชมถนน หนทางที่กาญจนาภิเษกเด้อครับจุดหมายปลายทางมื้อนี้บ่าวไก่อยู่ที่ อ่าบางขุนเทียนเด้อครับเด้อครับจากบ่าวไก่แลนมาจาก รามอินทราเด้อครับเด้อแลนมาจากถนนรามอินทรามุ่งหน้าสู่บางขุนเทียนครับบ่าวไก่สิเก็บภาพบรรยากาศ ถนนหนทางอันนี้คือทางด่วน ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ทางด่วน กาญจนาภิเษกเด้อครับ โอ้ยครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนนสามสี่เด้อครับทางหลวงกาญจนาภิเษกทางพิเศษบูรพาวิถีบูบู พาวิถีเด้อครับอีกสามกิโลเมตรบ่าวไก่ชิดซ้ายออก เพื่อจะไปสู่ อ่าบางขุนเทียนเด้อครับ อ่าผ่านเส้นทางใดแน่ผ่านด่านใดแน่เด้อครับบ่าวไก่สิอัปเดตมาให้ เบิ่งเป็นช่วงระยะระยะเด้อครับพี่น้องครับทางออกหมายเลขเก้า อ่าบางนาชลบุรีชิดซ้ายครับทางพิเศษ บูรพาวิถีชิดขวาครับตรงไปกลางการกาญจนาภิเษกครับ ออกไกลชิดซ้ายออกเด้อครับชิดซ้ายออกครับ ออกเพื่อจะไปสู่ ขอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสถานที่ตากอากาศบางปูเมืองโบราณหาดพัทยา ตรงไปบ่ไกลจะชิดซ้ายออกสู่ถนนพระรามสองครับเทพรักษ์อ่าชิดซ้ายออกชลบุรีบางนาครับตรงไปตรงไปทางพูนครับจะเป็นชลบุรีพัทยาครับชิดขวาครับ บ่ไกลชิดตรงไปครับตรงไป สู่เส้นทางพระรามสองเด้อครับบ่ไกลจะออกไป แลนเส้นทางพระรามสองครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ อ่าจุดหมายปลายทางที่บ่ไกลสิไปเด้อครับ โอ้โห พี่น้องมาเบิ่งทางด่วนเส้นนี้นะครับเด้อมันสิสิแยกออกไปทางนี้ครับและสิโค้งไปทางพุ่นครับสุดยอดการก่อสร้างสุดยอดการออกแบบพี่น้องเอ้ยบ่าวบ่าวลาวเห็นแล้ว เงึดดีๆครับเงึดดีๆครับหลวงพิเศษครับตรงไปจะเป็นถนนพระรามสองชิดซ้ายจะจะเป็นบางนา เออชิดขวาจะเป็นบางนาเด้อครับขอโทษขออภัยหลายๆครับที่อ่านผิดอ่านถูกเด้อครับพี่น้อง บ่ไกลสิเสียค่าผ่านทางนี่เท่าไรเด้อครับเดี๋ยวบ่ไกลสิบอกอีกทีหนึงครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางพุ่นโอ้ยครับนี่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  ทางพี่พร้อมครับพี่น้อง บ้าจุดสุดยอดการก่อสร้างนี่นะครับ นี่มาเชื่อมต่อกันตรงนี้แล้วก็แยกลงนี่ครับแล้วก็ไปพุ่นต่ออีกครับเพื่อสิมุ่งหน้าไปบางนาครับเอาบ่ไกลสิเข้าสู่การผ่านทางเลยครับเด้อด่านนี้ก็สิประมาณห้าสิบบาทเด้อครับด่านนี้ครับ ด่านบางแก้วหนึ่งเด้อครับด่านบางแก้วหนึ่ง จะอยู่ประมาณห้าสิบบาทเด้อครับ โอเค อันนี้คือบางแก้วหนึ่งเด้อครับด่านบางแก้วหนึ่ง สิเสียจักบาทครับด่านนี้บ่ไกลสิเบิ่งครับเดี๋ยวสิอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ด่านนี้ประมาณห้าสิบบาทเด้อครับ บ่ไกลกะ จ่ายเงินไปผ่านบัตร อ่า ผ่านบัตรผ่านทางนะครับ เอาส้มกันไปต่อ ตอนนี้บ่ไกลยังอยู่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่เด้อครับ อ่าชิดขวาจะเป็นถนนบางพลีสำโรงครับ บางพลีสำโรงถนนเทพารักษ์ครับบ่ไกลจะตรงไปที่ถนนศรีนครินทร์เด้อครับศรีนครินทร์ถนนพระรามสองครับเพื่อสิมุ่งหน้าไป จุดหมายปลายทางมื้อนี้คือ บางขุนเทียนเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ชิดซ้ายออกที่บางพลีนะครับมีทางด่วนทางด่วนเทพรักษ์ห้าตรงนี้ครับทางด่วนเทพรักษ์ห้าเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่บางพลีสำโรงครับ บ่ไกลตอนนี้บ่ไกลก็ยังอยู่ ทางหลวงกาญจนาภิเษกอยู่เด้อครับทางลอยฟ้าทางลอยฟ้าชิดซ้ายจะออกเป็นศรีนครินทร์นะครับจังหวัดสมุทรปราการตรงไปจะเป็นถนนสุขุมวิทครับพระรามสองอันนี้คือด่านบางเมืองสองเด้อครับด่านเมืองบางเมืองสอง ลงสมุทรปราการเด้อครับตรงนี้ครับ โอ้ครับส้มภาพบรรยากาศ อ่าบนทางหลวงนะครับ ด่านบางเมืองสี่ซ้ายมือครับบางเมืองสี่ โอ้ ครับสวยงามสวยงามครับเบิ่งถนนตัดไปทางผิดเด้อครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายติดรถเนาะครับเนาะ โอเคถนนทางอะไรก็ตัดไปอีกนะครับเส้นหนึ่งครับเพื่อจะไป อ่า ถนนศรีนครินทร์เด้อครับทางศรีนครินทร์ครับทางนี้สิตรงไป อ่าพระรามสองครับโอ้ครับสุดยอดครับ อ่าขึ้นมาทางเส้นนี้ก็จะอยู่ประมาณสามเลนนะครับสามเลน ข้างละสามเลนสามเลนครับ ไปรับชมกันไปต่อๆเลยครับไปเลยโอ้อ่ากาญจนาภิเษกเด้อครับสุขสวัสดิ์ตรงไปพระรามสองครับโอ้โห พี่น้องซ้ายมือบ่าวไก่ โอ้จะเป็นช้างเอราวัณเด้อครับ ตรงนั้นจะเป็นช้างเอราวัณครับอยู่สมุทรปราการหรือว่าช้างสามหัวนั่นเองครับเป็นที่เคารพนับถือของ จังหวัดสมุทรปราการเด้อครับอ๋อทุสาธุพี่น้องเลยครับอันนี้ด้านข้างหน้าจะเป็นด้านปากน้ำสองเด้อครับ แม่นบ่เนาะบ่ไก่อ่านถือหรืออ่านผิดบ่ครับตรงไปสมุทรปราการสำโรงอู้ครับมารับส่งช้างเอราวัณเด้อครับ ป้าโทพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ มีช้างเอราวัณนะครับ ที่เคารพกราบไหว้นับถือครับจังหวัดสมุทรปราการเด้อครับอันนี้คือช้างเอราวัณถนนสามเสนทั้งทั้งหน้าบ่ไกลก็สิเป็น ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่มุ่งหน้ามาจาก อ่าคูคตครับเส้นนี้เป็นคูคตเด้อครับคูคตตรงไปถึงเคการเคหะ ของจังหวัดสมุทรปราการครับบ่ไกลตรงไปถนนพระรามสองครับข้างหน้าบ่ไกลก็สิเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับบ่ไกลสิพาข้ามสะพานไปเพื่อไปฟัง บางขุนเทียนครับต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเด้อครับมื้อนี้ก็ถือว่ารถหนาแน่นเด้อครับรถหนาแน่นแต่ว่าบ่ค่อยรถบ่ติดเด้อครับมื้อนี้ แล่นได้สะดวกสบายครับอะไรคือสะพานยังเนาะครับบ่ไกลก็บ่รู้จักครับไปบ่ไกลสิพาไปชมครับสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับไปเลย โอ้โห พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้ยบ่าวลาวเห็นแล้ว โอ้โห ตกใจครับตกใจแห้งครับ ป๊าดโทครับ ตรงไปจะเป็นถนนปู่เจ้าสมิงพรายสุขสวัสดิ์พระรามสองครับชิดซ้ายออกเป็นถนนพระรามสามเด้อครับโอ้โห ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ป๊าดมาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดครับสุดยอดดีๆครับ ป๊าดโธ่เบิ่งการก่อสร้างถนนหนทางเด้อครับเด้อ โอ้ครับอันนี้คือสะพานยังเนาะครับบ่ไกลกับยังบ่ฮู้เลยครับเนาะ สะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวบ่ไกลขึ้นไปใกล้ๆครับบ่ไกลสิอ่านเบิ่งครับเป็นสะพานยังเนาะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ป๊าด นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับขนาดอยู่บนสะพานนี่ครับเบิ่งถนนนี่ครับหนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่เลนแปดเลนเด้อครับโอ้โห พี่น้องครับสุดยอด สะพานภูมิ สะพานกาญจนาภิเษกเด้อครับตัวนี้คือ สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานกาญจนาภิเษก ถ้าผิดถือประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับบ่ไกลกับบ่ฮู้ครับว่าสะพานนี้แม่นหรือบ่ครับเพราะว่าบ่ไกลบ่ไกลอ่านเบิ่งตามป้ายที่เพิ่นเขียนบอกนะครับเนาะอัน ตรงนี้คือสะพาน กาญจนาภิเษกเด้อครับพี่น้องเพิ่นสร้างไว้ ยิ่งใหญ่อลังการนี่ดีครับ โอ้โห ครับบ่าวลาวเห็นแล้วตะลึงเลยครับอ๋อโตจากรามอินทรา มาสู่สะพาน กาญจนาภิเษกเด้อครับที่ใช้เวลาอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ระยะทางอยู่ประมาณสามสิบกว่าโลครับสามสิบกว่าโล สามสิบกับสี่สิบโลนะครับ บ่ไกลจุดหมายปลายทางบ่ไกลคือบางขุนเทียนนะครับต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเพื่อจะไปฟังผลครับพระรามสองบางขุนเทียน อ่า พระสมุทรอ่าสมุทรสาครครับไปปาตัวเมืองถนนตัวนั้นครับพี่น้อง เมืองถนนเส้นนั้นเพิ่นสิตัดผ่านไปทางพุ่นนะครับอันนี้ทางด่วนอ่า อยู่พระรามสองแหละบ่ไกลว่าเด้อครับเด้อถ้าบ่ไกลจำบ่ผิดครับอันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่ครับกำลังคืบหน้ามาฮอดนี่แล้วครับตอนนั้นบ่ไกลมายังบ่ทันได้ฮอดพี่เด้อครับกำลังก่อสร้างฮอด ตอนหน้าบ่ไกลเห็นครับว้าตัวสุดยอดดีครับ ครับตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนพระรามสองเลยเด้อครับพี่น้องครับถนนพระรามสองนี่ถือว่ารถหนาแน่นนะครับเด้อหนาแน่นรถหลายหลาย เพราะว่ารถก็สิติดแน่เพราะว่าอยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับเนาะทั้งข้าง ทั้งข้างขวาบ่ไกลจะเป็นการก่อสร้างทางด่วนอยู่นะครับยังมีการก่อสร้างอยู่ครับเพิ่นสิเฮ็ดทางด่วนเพื่อตัดไปสู่สมุทรสาครครับสมุทรสาครเพชรบุรีพุ่นล่ะครับไปถึง พูนจักหอดไสล่ะครับบ่ใจก็บ่จัก <laughs> บ่ไกลก็บอกไปจังซั่นแหละครับบ่ฮู้จัก บอกตามป้ายเด้อครับอีกห้าร้อยเมตรบ่ไกลสิเลี้ยวไปสู่ถนนบางกะบือเด้อครับไปรับชมต่อๆกันไปครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ที่ ถนน บางกระบือเด้อครับอยู่ในเขตพระรามสองครับบางกระบือหนึ่งแต่ว่าบ่าวไก่สิเลี้ยวเข้าสู่
บางกะดี
ซอยบางกะดือ
บางกะดี
บางกะดีเหรอ
เออ
เออซอยบางกะดีขอโทษขออภัยเด้อครับอ่านผิดครับ บางกะดีครับจนมือกล้องทักครับอ่านผิดครับพี่น้องบ่าวไก่สิเข้าซอย บางกะดีสามสิบสี่ครับเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางของบ่าวไก่ครับที่สุดอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะอีกประมาณสี่กิโลครับบ่าวไก่ถึงจุดหมายปลายทางครับอันนี้คือถนนบางกะดีเด้อครับบ่าวไก่อ่านผิดเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยหลายๆครับ บ่าวไก่อาจจะบ่เก่งเรื่องภาษาไทยปานใดครับ ที่อ่านกระดือเป็นกระดี บางกะดีครับ บางกะดีครับ อยู่บนถนนพระรามสองเด้อครับ เชื่อมต่อกับถนนพระรามสองเชื่อมต่อกับถนนอ่าคูขนานนะครับเด้อ ไปเราตรงไปครับ บางกะดีครับ บางกะดีสามสิบสี่บ่าวไก่ตอนนี้ก็จะถึงจุดหมายปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ ยังอีกจักหน่อยครับจะถึงจุดหมายปลายทางครับรับชมกันไปต่อๆไปเลยครับบางกะดีแลนด์อยู่ถนนบางกะดีอีกประมาณสามกิโลเมตรครับ ตรงไป ตอนนี้บ่าวไก่กับมาหอดจุดหมายปลายทางเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าถนนซอยบางกะดีสามสิบเด้อครับ จังหวัดสมุทรสาครแม่นบ่ล่ะครับ
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนครับถนนผ่านมาเส้นทางจากรามอินทรามาสู่ ถนนเนี่ยครับมาถึงจุดหมายปลายทางใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพราะว่ารถติดครับรถติดแล้วก็ ระยะทางมากก็อยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลหรือสี่สิบกิโลนะครับบ่ไกลกับบ่แน่ใจเด้อครับอ่ะบ่ไกลก็เอาคลิปนี้มาฝากพี่ฝากน้อง เป็นมารับเบิงรับส้มน้ำกันครับถ้าเว้าผิดประการใดเว้าบ่ถึงประการใดบ่ไกลก็ขอโทษขออภัยเด้อครับบ่ไกลก็บ่ฮู้เรื่องเส้นทางจริงครับอ่ะบ่ไกลขอฝากคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไกลเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำๆนะครับกริ๊ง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 ครับเพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆของบ่ไก่นะครับเด้ออ่ะบ่ไก่กับคลิปนี้บ่ไก่ขออวยล่าพาจากไปเพียงเท่านี้ครับเอาลืมเอาลืมลืมก่อนที่จากไปก็อย่าลืม อ่าสนับสนุนบ่ไก่เลยบอกกดขามโฆษณาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับสิบนิ้วน้อยๆของบ่ไก่ขอก้มกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย